เกร็ดความรู้กองทัพญี่ปุ่นวันนี้ขอเริ่มจาก ในมีนาคมปี 1945 คาไซโทโมคาสึเสืออากาศจากกองบิน 343 ที่มีอายุเพียง 19 ปี ที่ขับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่างชินเดนในระหว่างลาดตระเวนและพบเรือประจัญบานยามาโตะเข้าให้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงลดเพดานบินเข้าไปดูเรือลำนี้ใกล้ๆ แต่ยามาโตะที่กำลังเฝ้าระวังอากาศยานอยู่แล้ว เห็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องซีโร่จึงเข้าใจผิดว่าเป็น F6F กรัมแมนเลยซัดกระสุนใส่เฉยเลย อ้าว เรือยกพลจู่โจมขึ้นบก หรือ Amphibious Assault Ship ในปัจจุบัน มีรากฐานมาจากเรือของกองทัพบกญี่ปุ่นที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานด้านนี้ลำแรกของโลก คือชินชูมารุที่สร้างเมื่อปี 1934 หรือในรุ่นต่อมาที่พัฒนาเป็นอาสกิมารุที่สามารถบรรทุกออโต้ไจโรได้ กองทัพเรืออังกฤษเห็นการใช้งานของกองทัพญี่ปุ่นที่เซี่ยงไฮ้และตกใจกับความสามารถของเรือประเภทนี้ ในการลำเลียง การสนับสนุนทางทะเลจนถึงการปราบเรือดำน้ำของมัน ไดกิน ชื่อบริษัทที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมานานว่าทำแอร์ขายใครจะรู้
ผมไม่เล็กนะครับ
เขาทำแอร์มาตั้งแต่สมัยสงครามโลก ในปี 1924 ไดกินก่อตั้งในชื่อแรกว่าโอซาก้าเมทัลอินดัสทรีโดยในปี 1933 พลเรือตรีจูโอโอตะที่เกษียณแล้วเห็นศักยภาพของบริษัท จึงได้ให้ไดกินผลิตแอร์สำหรับติดตั้งแอร์บนเรือดำน้ำของกองทัพ เรียกได้ว่าไดกินเป็นหนึ่งในรากฐานเรือดำน้ำของญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกเลยทีเดียว และหลังสงครามถึงแม้จะไม่มีออเดอร์จากกองทัพญี่ปุ่นแล้ว แต่ก็มีคำสั่งซื้อกระสุนปืนคก 2 ล้านนัดจากกองทัพสหรัฐเข้ามาแทน